ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม YU XEZENFIRE นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม กอริลล่า ROV นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ มากับไอเซนฟี่นั่นเองนะคะมากดแรงด้วยกันเนอะจะตึงแค่ไหนกันวะไปดูในเกมกันได้เลยครับ
Choose your lane. ถึงตาคุณแบนแล้ว
มันแบนคิวกอดคิวกอดมันปรับมาใหม่มันโกงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปล่อยแก้กหลุด อ้าว มันแบน ว่าจะเล่นสักหน่อย
คุณเป็นฝ่ายเลือก
ว่าจะกระชากโซ่สักหน่อย
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
วีมี่ซะด้วย เอาอะไรไปแก้ตีมี่ดีเนี่ย เอาอะไรไปแก้ตีมี่ โดนสตันได้ โอ้โห แล้วก็จับตัวโอมาแม่งเลย เนี่ย ตัวนี้สตันบ่อย ดอลล่า ดอลล่าเป็นไงวะ สู้ไม่ไหวแน่เลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอา ได้อลิส กูจะรั่ว เฮ้ย ได้อยู่มั้งอลิส นักยิงอลิส
เหลืออีก10วินาที
เย้ เอา ตอนแรกอย่าเอาอารัมอ่ะ มือไปกดโดน โอ้โหกูจะวิ่งตามทันไหมเนี่ยขาสั้นๆ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้ย ตอนแรกว่าจะเอาอารัมมาแก้ตีมี่อ่ะ
อีก5
เอาอันติมาจับมันก่อนมันจะกดอันติอ่ะ เชี่ย มือไปโดน มือไปโดนขาสั้นเนี่ย ไม่ จะรอดหรือจะร่วงเนี่ย เอาแม่งขาสั้นๆซะด้วย นี่ตันไปหนึ่งที คลิกซี่ไปอีกหนึ่งที นี่ไงตีมี่เอ้ย มึงอะไรกับกูเนี่ย
ถูกโจมตี
คลิกซี่ไปอีกหนึ่งที คลิกซี่มันโมโหแล้วเนี่ย คลิกซี่ไปอีกหนึ่งที เฮ้ย คลิกซี่ตายเลย เฮ้ย จะรู้ว่า คลิกซี่โดนตันจนตายเฮ้ยผีหลอกมา เพื่อนผีหลอกมา ผีหลอกอยากกินลูกเห็บไหม ผีหลอก ผีหลอกอยากกินลูกเห็บไหม เขามีลูกเห็บไว้หนึ่งลูก อาหมูเด้งโอเคแพนด้าแพนด้าอยากกินลูกเห็บไหม แพนด้ากินลูกเห็บไหม โอ้ยมาไม่ทันขาสั้นไปหน่อย เอา carry กูโดน
เราถูกโจม
ผีหลอกมา นี่ผีหลอกไปแล้วไปแล้ว ผีหลอกมาระวังไอ้ผีหลอกดีๆนี่คลิกซี่เนี่ยคลิกซี่มันชอบกินลูกเห็บเนี่ย เขาต้องไปช่วย carry แล้ว ช่วยได้ไหม นี่วิ่งวิ่งวิ่งมึงวิ่งไม่ทันกูหรอก เฮ้ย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  เอาดี คลิกซี่ไปอีกหนึ่งดอก ใบโอ้โหไม่ตายวะอีคลิกซี่ ที่ไม่ตายได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอผีหลอก โอ้โห
ป้อมเลนมังกร
ตายนะตีมีดตาย
ถูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรดแรดแรด เขาสตันให้เขาสตันให้วิ่งวิ่งวิ่ง มามึงเจอกูตัวปวดอ่ะคิกปี้อยากกินลูกเห็บไหม แจกลูกเห็บครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เฮ้ยผีหลอกเนี่ย โอ้ยเลนล่างกัน แรดปะช่วยเลนล่างกัน เขามาละ
Ultimate.
ฟ้ามาช่วยล่างได้ไหม
ของเราถูกโจมตี
ใบแล้วใบแล้ว มันมีคนอยากกินลูกเห็บ เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนก็ได้นะ ไวโอกินลูกเห็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตันแล้วตันแล้ว เฮ้ย carry มึงก็ห้าวคืน
An enemy has been defeated.
นี่ไวโออยากกินลูกเห็บ ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
มาดิมาดิมาดิกูขาสั้นแต่กูสู้ตายนะเว้ยโอ้โหไวโอมึงแรงเกินไปไหม
Onslaught. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed.
ได้นะได้นะ เดี๋ยวต้องออกรถโคดาว งั้นก็ นี่เลย รองเท้ารถคูดาวเลยง่ายดี เฮ้ยเลส ผีหลอกมาผีหลอกมา โอ้โหอาการไม่ดีแล้ว
ถอยก่อน
ไอ้เหี้ย carry ต้องอยู่กับ carry ว่ะ
โจมตี ไวโอลิต Your tower has been ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เอาแบบ slow ไปเลยไหมอลิส slow ผีหลอก ผีหลอกผีหลอกอ้าวผีหลอกจะตาย สนับสนุน
An enemy has been defeated. รวมตัว Bloodbath.
ที่มี่ไม่มีอันตินะ เอาได้เอาได้ ใบแล้วใบแล้ว
An enemy has been defeated. กำลังไป
เขาโดนแพนด้ามันจะยำกระหม่อมเขา
ป้อมเลน Dark
โอ้โหเขายิ่งขาสั้นๆตัวเตี้ยๆอยู่ เอาดิคิกซี่เนี่ยมันจะมาตีป้อมได้ไงวะมันไม่ใช่ carry เนี่ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยโดน เฮ้ยอลิสก็ป่วนดีนะเนี่ย ได้นะได้นะ
ถอยเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ได้ เฮ้ยเอาจัดเลยชิวจัดเลย ดาวมา ดาวมา เอาไปรับได้ไง อ่ะดาวมาอ่ะดาวมา อ่ะดาวมา ดาวมา เฮ้ยมวย
Shut down.
มวยโยนเกมปะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
อ่ะดาวมา ดาวมา
Dominating.
เขาโดนอีเตียนี้ไล่
Double kill.
อ่ะดาวมาดาวมา
Your team has destroyed a
ได้ชิวจัดเลยเว้ย เฮ้ย แทงป้อมให้อยู่อลิสจะตายแล้ว ถอย
Destroyed a tower.
โอ้โห ไม่ได้ไปแทงป้อมให้เลย เกือบตาย ตัวยิ่งบางๆอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แพนด้ามา ด้ามา เฮ้ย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  เขาเพิ่มโล่ให้เขาเพิ่มโล่ให้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไอ้ด้าไอ้ด้าไอ้ด้าทีเดียว ไอ้ด้าไอ้ด้า
Enemy ultimate.
อ้าวอ้าวมาดิมาดิลมเจอกับลม
Your team has destroyed a tower.
โจมตี ตีมี่
โอ้ย ไอ้เหี้ยป้อมอีกทีเดียว กูก็อีกทีเดียวจะตาย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาดี super creep ตั้งแต่12 นาทีอลิสตัวป่วนมาแล้ว โอ้โห มันเยอะ เยอะ เยอะ
Dark Slayer has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โดนใบเต็มเลย
โจมตี
กอดมันไปเรื่อยๆ ใบให้ใบให้ เพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ
Has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ชิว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 ๆโอ้ยชนะได้ไงวะ